สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาปล่อยปลานะคะ จงอยู่ร่มเย็นเป็นสุขเถิด หายวับไปกับตาเลย หายวับไปกับตาเลย โอเค เรียบร้อย นู่น ไปนู่นแล้ว อยู่ตรงไหนบ้าง ไปตรงไหนแล้ว ไปตรงไหนแล้ว ไม่เห็นโผล่มาเลย หายวับไปกับตาเลย อ้าว อ้าว เริ่มปรากฏตัวให้เห็นแล้ว